มันเหลือเท่านี้บ่ปลาเนี่ย
นั่นนะ
เหลือปลาบ่กี่ตัวพี่น้องเลย
ตัวใหญ่เติบก็มีแล้ว
โอเคได้มารีอยู่นี่
มันเข้าในอันนี้เด้
อยู่ในกระป๋อง
โอ้อาหารมันจะว่าให้หลายพวกจัง
เบิ่งนี่นี่ โอ้พี่
โอ้ของมันหน่อย ได้หรือเปล่า
มาของอยู่นี้สะ
เอาดู
สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้สิมาเกือบเป็ดเกือบไก่ยามแลงพี่น้องเลย ไก่กับวงสุดชั่วเนี่ยทำมา
สบายดีเด้อพี่น้องไก่น้อยสองโตนแต่ละเถื่อบ่ค่อยได้กินเฮ้ยมันย่านไก่ใหญ่
เจอหนัง
ไปโห้ยให้อยู่ไสกะไก่ใหญ่น้ำไปไล่มัน เออเกลือทั้งคู่เลยแท้นี่มันเป็นคุมลายละ เกลือลังบ้านมา เข่ากับเข่ารีบน้ำมันเลือกกิน เข่าฮุบในขี้ดินที่คือควัน ฮะ
เข้าในเล้าอะไร
เข่าเก่าเนาะเข่าใหม่แต่ว่า
โอ้ โห
ลายโตละไก่ผูคายน้ำแน่เอาเงินมาใส่ มีแต่ไก่ผูลายผูเลยรุ่นใหญ่น้ำลังก็ได้
ไปไงแล้วมาเจอไก่น้อยมัน ไก่น้อยบล็อกใหม่เนาะ
เออ
เหมือนงอน
ลมผ่านบนบนนาวที่เนาะ โอ้
เขายังบอกว่าน้ำมู
เข้ากับเข้ารีบเห็นบน ตัวเขาให้กินเดือเถื่อแล้วมันหาเก็บกินแต่เม็ดเบงมัน
ใกล้แล้วจะไป ไปอัปเดตเบิ่งบ่อปลาพี่น้องเลยบ่อปลาดุกเขาใหญ่ทำไปเลยเนาะจะไปเปลี่ยนน้ำเลย ผมวิ่งมากินแรงครับพี่น้องมานี่ ใหญ่ทำได้แล้ว เขาฟรีแล้วป่ะจ๊ะ บอกอะ นี่แต่แตกนี่แต่ล่าวพี่น้อง แต่แจนี่ พุดอันนั้นหลายรอบเลยเนาะเอาปูนโปะใส่หลายรอบแต่ก็ยังแตกคือเก่า กินน้ำก็ น้ำกับมินแล้วเนาะมันไม่ได้ลายมือเลยพี่น้องไม่ได้เปลี่ยน มีแต่มันซึมออกแล้วก็มีแต่เปิดใส่ มีคายน้ำใหม่ปะ
สะหดเอามาหันจักว่าดี หดกกมังหุง
ก็ตักไปแล้วแหละ โอ้ไม่ได้
เอากระถางเนาะกระถางมาโตนต่วมหดกกยายหดกกใหม่ เบิ่งค่อยไปเอากระถางก่อน เรียกว่าอาหารเรือสี่เม็ด
น้ำมันให้สปอยมันตักไปหดต้นไม้พี่น้องนี่ก็ดีกว่าเขาสิปล่อยถิ่มเนาะ
แต่ข้าวสิหดได้มันมันเหี่ยวนะดินมัน
หดต้นหวานต้นมะ พีมะเขือ
สดเหยียบมันบอน
อืม
อื่นสิเปิดน้ำหดปล่อยทิ่มรอบไปเถอะ มันเหม็นเลยจะโพดลาย อื่นจะสิเปิดอะไรใช้ยางโพด
ต้นบกหุ่งก็ใหญ่เลยพี่น้อง ตอนกอบบ่อปลายังน้อยๆเนาะ
ยัง
ต้นบกหุ่งนี่แหละ ใหญ่เลย เป็นต้นแม่เบิดพี่น้องเลย เดี๋ยวก็ได้กินหมากแล้ว
ปล่อยแล้ว
ต้นมันอยากสูงเนาะ ปล่อยน้ำออกเลยพี่น้อง โอ้โอ้ยลืมไป ลืมฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำออกเนาะ บางโตก็ใหญ่เลยพี่น้องเลยบางโตก็น้อยๆเนาะไม่ได้กินหัวอาหารบ่หรือว่าแนวใดกินบ่ทันกัน มันโตใหญ่ก็ใหญ่เด้ สองเดือนปลายเลยพี่น้องเลยสองเดือนกว่าเลยปล่อยปลามาเลย บ่ค่อยใหญ่ปานใดหรือว่าบ่อน้อยเพิ่นบ่ ปลาก็ตายน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย เพื่อใหญ่นี่จักสิเหลือจักโต บนมันแตกมันเล่าพี่น้องน้ำซึม โอจอนเอาปูนมา โปะใส่สามรอบเลยพี่น้อง โปะเสนะสันใดก็แตกคือเก่า พอมันเขาก่อติดกับกำแพงเนาะ มันบ่ค่อยจับปานใดถ้าก่อแต่มันก็ น่าสิบ่แตก นี่นั่นก็ ปล่อยน้ำใส่ เทื่อใดเนาะมาเบิ่งรอบเช้าบกพี่น้องเลย โอ้ทางหน้าเป็นเบาลาวเนาะเพิ่นตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าไปแปลงพี่น้องฮะก็เอามา มิวกี้ก็หาก็อาบน้ำแล้วจะอาบน้ำแต่เว้นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ เฮ็ดหยัง ฮัลโหล มาบ่อาบน้ำยาวสิมาเล่นดิน หืม หยัง
มาเอิ้นพอดูมา
หืม ใหญ่เลยยังให้แต่อุ้ม
จะให้วานกับมันนี่ฮะ ว้าวยังไงนี่ก็ให้ แห้งให้ตะอุ้มเดี๋ยวดิฮะ แห้งใหญ่แห้งแอบ เอิ้นชะแพนดู เอิ้นพอดูจ้ะ ไปน้ำพอป่ะ
มามาไปเบิ่งปลาปะ เบิ่งปลาปะ มันเหลือเท่านี้บ่ปลาเนี่ย
นั่นนะ
เหลือปลาบ่กี่ตัวพี่น้อง
ตัวใหญ่เติบก็มีเนาะ
โอ้พี่ได้มารีอยู่นี่
มันเข้าในอันนี้เด้
อยู่ในกระป๋อง
อาหารมันจะว่าให้หลายพอจัง
เบิ่งนี่นี่ โอ้พี่
ของใหญ่ ได้หรือเปล่า
มาของอยู่นี้สะ
ทับมันคือเด้อ เอาออกว่าปริทับมัน บัดหน้าเอาสักแสนหนึ่งมาปล่อยของกินเบิดสุด
เนาะ
ได้ได้เดี๋ยวบอกหอยใช่หอยได้หนึ่งหอยหอย
หอยก็
หอยสักหน่วยวะ
หอยสี่หน่วย
ว่ามันเก็บเป็นเศษอาหารปลากินเบิด ต้องเติบแล้วจะมาเปลี่ยนน้ำจะเปลี่ยนมือ
พี่น้องเป็นยังไงจะโตปลาดุก
แล้วหอยหอยปลาปลา ยังบ่พอกินเนาะ พวกสามเดือนค่ะ บ่ปันได้ดอกไก่หอดสามเดือนนี่สี่เดือนพู้นแหละ
ฮอดบ่สี่สิบตัว
สี่สิบกว่าตัว เออหอยหอยมันไต่หอยมันไต่ หอย
อืม
หอย
ปลาเข็ง
โอ้ยตัวน้อยก็น้อยน้อยนี่ฮะ จักโตปลาเข่งเจ้า
ตัวเดียว
ท้องมันขึ้นนี่เถอะวะฮะ นี่นะนี่ท้องคือพวงลม
อืม ตัวนี้ตัวนี้
ยังมาหันนะมันโตมันนอนเกยตื่นอยู่
<laughs> ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูจากตัวนี้
เออใหญ่ก็มู หน้าห้างมันบาดบัว
ใส่
ไปก่อนได้นะ ตอนเคยให้อาหาร
อ๋อ คือเห็นเขาออกออกเลย เดี๋ยวพี่น้องออกมาพี่ละป้าออกอีกเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยปักมือกูเลยเนาะ
จะอุดนะนะ จะบล่างฉีดล่างกี่คนเหรอ
มิกกี้กินยังสาวไปปิ้งให้มิกกี้พอใส่บ่
บอกมือใหม่ก่อน
มียังใส่กินแล้วมีน้ำกินนะ
อันเก่าแล้วนะเด้ พัด เข่าพัดนะเด้
นี่นะ
มือใหม่ก่อน
นี่รุ่นใหญ่ โตได้รุ่นใหญ่นี่ คุณที่ได้กินอาหาร
มันกินอาหารดีได้ตัวใหญ่มันดังนะเวลาเฮาเกลือกินดีกินดี กินหลายนะมันจังใหญ่ ซุ่มน้อยๆนะเกลือแต่เถื่อบ่ค่อยเห็นกิน
อ๋อ นี่ รุ่นน้อยๆนี่
บ่ค่อยเห็นมันขึ้นมากินได้
นี่จักโตแตกต่างกันหลาย
ยังโลกนี่ บ่ได้ปลานี่นะปลานี่ ยังบ่พอกินดอกมันยังบ่มีเนื้อซ้ำ ขับซ้ำซุ่มนี่เบิดก็ยังใครนะ
เขาว่าเกลือปวกหัวโพคนรีบเขาว่า
อะไรดิ
หัวใหญ่คนน้อยๆเห็นป่ะส่วนหางส่วนหยางรีบๆ
เกลือมันเฮ็ดจังซะ โอ้ย
เอาก็ประหยัดหัวอาหารเนาะ
โอ้ยเกลือเปลือกทีเดียวนะจะพอประหยัดเพียงข่วงนี่เปลืองเด้อหัวอาหารจะคุ้มหรือบ่ค่าซื้อปลาแล้วก็เผื่อมันใหญ่พอกินก็เบิดหลายเติบหัวอาหาร มันใหญ่แล้วมันกินเปลืองเลย อืมตัวน้อยก็ได้แน่นเห็นบ่ ตัวน้อยนะเกลือได้เถื่อบ่เห็นมันกินนะจักมันกินจังได๋ก็บ่ฮู้ ตัวใหญ่นี่บ่ว่ากินหลายกินเอากินเอาให้น้ำมันจังใหญ่ เอาใส่ได้ไหมน้ำ
ยังบ่ทันเอาน้ำมาใส่เอาซียานั่นก่อนซีเอายาแนวมายาบอลแตกมันแล้วเดี๋ยวซีเอาน้ำมาใส่
มันบ่ตายบ่ซั่น
ตักน้ำใส่ถังแล้วใส่ถังสีมาตักปลาใส่ ตอนนี้บ่จรก็เอายาแนวมาอุดไว้พี่น้อง อุดไว้บอนใดมันเล่าเนาะ มาเบิ่งบัดนี้ว่ายังสิยังหัวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย หลายเถื่อแปลงอะไรยังหัวอีกก็บ่จักแล้ว ว่าอะไรเนาะ นี่สองข้างนี่ ปลาก็ใส่ทางไว้ก่อน เดี๋ยวเราให้มันแห้งก่อนพี่น้องอย่าสิปล่อยน้ำใส่อย่าสิ เป่งน้ำใส่เนาะ ค่ำแล้ว งามนี่ค่ำไว้ขนาด พี่กับปล่อยใส่ ป้อนข้าวเนาะ ว่าสิเสียหญ้าก็บ่ได้เสียซ้ำมื้อนี้ เมื่อเดินว่างเสียหญ้าพี่น้องข้างเฮือนนี่เนาะ หญ้าก็หกขนาด แถวข้างเฮือนข้างหัวพี่น้องเอ้ย เสียหญ้าเดี๋ยวสิ เครื่องนี้ตัดหญ้ามาตัดเนาะแบบนั้นนั่น ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยก็โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ อาจารย์ก็จะขอจบคลิปไว้สนิทกันเด้อกับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้อาจารย์นำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง